สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่534กันแล้วนะคะคุณลูกค้า เก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อ สดนะคะล็อกเก็ต นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ ล็อกเก็ตนะคะ300 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดดอนยายหอมนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะเหรียญหลวงปู่ศรีวัดสแกนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญครูบานะคะ ไม่รู้ว่าครูบาอะไรนะคะนี่ทางเหนือนะคะท่านใดรู้ ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลอยุธยานะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท เหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อฝันนะคะวัดเขาสมอแคลงนะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อฝันวัดเขาสมอแคลงนะคะ300 บาทนะคะสวยๆเลยนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นรูปหล่อไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะเนื้อสำริดนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะรูปหล่อหลวงพ่อจัน นะคะ350 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระกิ่งวัดดอนนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท พระกิ่งวัดดอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระเชียงรุ้งเนื้อสำริดนะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทเป็นพระเชียงรุ้งเนื้อสำริดนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้า นี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ11นี้มันมี3ชิ้นนะคะคุณลูกค้า นี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูขึ้นดูทีละชิ้นเนาะ <laughs> พระสมเด็จมี3ชิ้นนะคะคุณลูกค้า มันได้มาแบบนี้นะ3ชิ้นนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ อันนี้ชิ้นที่3นะคะ นี่นะ3ชิ้นนี้หนูเอา400 บาทนะคะท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า <laughs> ต่อไปนะเป็นรายการที่12นะคะ12นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทสวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระนางพญานะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะพระนางพญานะคะ300 บาทนะคะต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ14นี้เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิม ด้านหลังเป็น หนุมานนะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ พระขุนแผนหลังหนุมานหลวงปู่ทิม300 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ 15นี้เป็นพระสังกระจายหลวงพ่อแก้วผงคุกลักนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะหลวงพ่อ พระสังกระจายหลวงพ่อแก้วผงคุกลักนะคะสวยๆเลยนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ16นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อป้องนะคะ ราชบุรีนะ รูปถ่ายหลวงพ่อปังราชบุรีนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ17นี้จะเป็นสร้อยเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เมนนะเนาะ สร้อยเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะคุณลูกค้ากับโคดไม้สักแกะกิเลนนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สร้อยเมฆสิทธิ์กับไม้คดสักกิเลนนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะ เห็นกันไหม เห็นกันไหมคะ400 บาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18 18นี้จะเป็น ไม้ขัน ผ้าขันนะคะคุณลูกค้า <laughs> เจอนะผ้าขันไม้งิ้วดำนะคะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อยาว7 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะมาเป็นผ้าขันไม้งิ้วดำนะคะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะยาว7 นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะ สวยๆกันเลยนะสวยมากๆมันดำเหนือไม้งิ้วดำมีเนาะ400 บาทนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ 19นี้เป็นเครื่องรางนะคะ เขี้ยวหรือเข่าก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะเป็นเครื่องรางเขี้ยวหรือเขาไม่รู้นะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะคะ400 บาทนะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ <coughs> รายการที่20นี้เป็นไม้คูนิ้วเพชรพระอิศวรนะคะหลวงปู่ภูวัดอินนะคะอันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะคะเป็น ไม้คูนิ้วเพชรอิศวรนะคะ แม่นไม้คูนิ้วเพชรพระอิศวรนะคะ500 บาทนะคะหลวงปู่ภูวัดอินนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆขนมมีแต่ของสวยๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่534 นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ